นะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราสู่รายการ AU WA Channel นะครับผมตอนที่ผู้ชมก็อยู่ในเกม Gta v นะครับผมก็ Gta v หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับผมก็ถือว่านานหลายเดือนเลยก็ว่าได้นะสำหรับ GTA เนี่ย แต่ว่าในครั้งนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถอะไรสักอย่างนะครับผมแต่ว่าผมจะมาทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งกับพี่ไมเคิลนะครับผม ท่านผู้ชมรู้จักสถานที่ตรงนี้ไหมฮะท่านผู้ชมเนี่ยสถานที่ตรงนี้เนี่ยที่มันจะเป็นเรือดำน้ำอ่ะท่านผู้ชม สิ่งที่ผมจะมาทดลองทดสอบวันนี้ก็คือ ผมจะลองนะว่าถ้าเกิดเราขี่เรือดำน้ำใช่ไหมแล้วลงไปใน
Oh,
พื้นที่ที่แบบ
we did it, T!
ลึกโคตรๆเลยอ่ะมันจะเป็นยังไง
Woo! I know.
แบบ เครื่องจะดับไหมหรือว่าแบบแรง
Biggest war in American history.
ดันน้ำ
You and me and the kid and the creep.
แบบเนี้ย ผมอยากรู้นะว่า
Incredible. Wow, the big one!
มันจะเป็นยังไง อะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาทดลองกัน ดูนะท่านผู้ชม
We did it!
วันนี้ผมก็ดึงพี่ไมเคิล
The big one!
มา
We're not two-bit hoods anymore.
เสี่ยงชีวิตอีกแล้วนะครับผม
We
<laughs> หลังจาก ที่
did it!
ผ่านมาถ้าผมจำไม่ผิดอะในช่วงที่ผมรีวิวรถอะไรวะรถ X-Max อะผมก็เอาพี่ไมเคิลมาร่วมทุกข์ร่วมสุขเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขในครั้งนี้เสี่ยงตายมากๆเลยนะครับผมมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมสงสัยนะว่าถ้าเกิดเราขี่เรือดำน้ำที่แบบลงไปในพื้นที่ที่แบบลึกโคตรๆเลยอะ มันจะส่งผลอะไรต่อร่างกายของพี่เทเวอร์แล้วก็พี่ไมเคิลรวมถึงเรือดำน้ำนะครับผมมันจะส่งผลอะไรหรือเปล่าแบบกระจกจะแตกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแรงดันน้ำเนาะอันนี้ไม่รู้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับผมก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานจากการเล่น Gta v นี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคิดถึงมากๆเลยนะครับผมก็เหตุผลที่ห่างหายไปนะครับผมคือไม่มีรถจะรีวิวแล้วฮะ <laughs> จริงๆท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมจะรีวิวรถอะไรแล้วอะเข้าใจไหม แต่ว่าเร็วๆนี้มีแน่นอนนะเร็วๆนี้ผมไม่ทิ้งอ้าว เฮ้ยเดี๋ยว
You make my skin crawl!
เอา <laughs> เฮ้ยไมเคิลมึงเถื่อนอีกแล้วนะไมเคิลนะไอชิบหายอยู่ดี จกปืนไปยิงข้าเจ้าไอชิบหายเอ้ยเนี่ยเร็วๆนี้ผมก็จะมาทำรีวิวรถเหมือนเดิมอยู่นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าจะลงค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนะครับผม อีก300กิโลนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อีก300เมตรไอชิบหายอีก300กิโลวะซานพอดีมันนู่นละขี่ข้ามวันข้ามคืนนะผมบอกเลยมาครับผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถานที่ที่เรา จะไปทดลองกันนะครับมันจะเป็นแบบน่ะมันจะเป็นแบบคล้ายๆลำไม่ใช่เชิงว่าลำธารมันเป็นแบบคล้ายๆเป็นที่แบบให้แบบขี่เรือเล่นไหมขี่เรือท่องปะการังอะไรแบบนี้เนี่ย เอ้ยเดี๋ยววันหนึ่งสถานที่ตรงนี้คุ้นๆแบบเหมือนเป็นตอนจบของ ไอ้พวกพี่ไมเคิลแล้วก็พี่เทเวอร์ พี่แฟรงค์อ่ะที่แบบว่าถลายรถลงไปอ่ะใช่เลยตรงนี้แน่นอนเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูว่า สถานที่ข้างล่างนั้นมันเป็นยังไงนะฮะโอเคมาพร้อมกับพี่ไมเคิลนะครับผมแต่ว่าในตัวผมเนี่ยไม่มีปืนอะไรสักอย่างเลยฮะ <laughs> เพราะว่าโดนตำรวจจับฮะ <laughs> ก็เลยไม่มีปืนนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับลงวิธีนี้เลยฮะโอ้โอ้โอ้ชิบหายชิบหายโอ้โอ้โอ้ เป็นไง เป็นไงเร็วไหมฮะ <laughs> ทั้งเร็วทั้งเจ็บตัวฮะโอเคเนี่ยมันเป็น เหมือนแบบยังไงล่ะเป็นที่แบบเอาไว้ให้คนมาขี่เรือเล่นอะไรแบบนี้ชมวิวทิวทัศน์อะไรแบบเนี้ย อ้าวพี่ไมเคิลกูอ๋อนั่นไงพี่ไมเคิลกูโอเคเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง พี่แกอะไร โอเคพี่แกผมอยู่นี่พี่ทำไมมองไม่เห็นผมมันต่อยหน้าเลย <laughs> มาเดินมาเดินมาเนี่ยฮะมันจะมีเรือดำน้ำตรงนี้แล้วก็เป็นเรือธรรมดาธรรมดาเรือหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเนี่ยมีคนมาตกปลาด้วยเหรอท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ยเอาเรื่อง ได้ปลาไหมลูกพี่ได้ปลาไหมโอ้ยไม่ได้เลยทำไมอ่ะพี่โอ้มันเงียบมากเลยอ่ะเมื่อคืนก็เพิ่งฝนตกไปอ่ะมันจะมีได้ไงเนี่ยเอาเหรอชิบหายละ <laughs> โอเคไปนี่ภารกิจต่อไปของเราที่เราจะ
My God, Mikey, Los Santos has really done a number on you.
ต้องทำก็คือตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ ชม เรือดำน้ำตัวนี้นะโอเคไป
Please, please, can you stop being so judgmental about everything?
โอ้
You hate me, you hate Los Santos, hell, you hate everything.
<laughs> ไป ธรรมดาไม่นี่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวว่าแต่มันขึ้นได้ กี่คนวะเดี๋ยวลองดู
You think you're better than everyone.
ว่าพี่ไมเคิลเราจะขึ้นได้หรือเปล่า
No.
ไหนลองดู ดิ
No, it's you who thinks you're better than everyone. Better than me, better than normal people, all your high-class problems.
พี่ไมเคิ ลเรา เฮ้ยมันขึ้นได้คนเดียวอ่ะท่านผู้ชม
You're the judgmental one, Sugar.
โอ้โหว่าจะแบบจะพาพี่ไมเคิลมาร่วมทุกข์ร่วมสุขอ่ะ
Not me.
เข้าไปได้ไหมโอ้โหเข้าเป็นมุมมอง
Yeah, whatever you say, pal.
บุคคลที่หนึ่งไม่ได้ด้วยท่านผู้ชม ไอ้ชิบหายโอเคไม่เป็นไรงั้นเราไปคนเดียวกันก็ได้รอปล่อยพี่ไมเคิลแกอยู่นี่แหละฮะแกคงตามเรามาได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่หรอก โอเคว่าแต่มันขึ้นไงวะแป๊บนึงนะ มันขี่ขึ้นไงวะ อ๋อใช่แบบนี้ใช่ไหม อ๋อกด control แล้วก็ เป็นการชี้ขึ้นโอเคเดี๋ยวเราจะขี่ขึ้นไปลึกๆก่อนนะผู้ชมนะ ขี่ไปแบบลงไปแบบลึกๆเลยตอนนี้ผมก็ขี่มาตรงพื้นที่ที่มันค่อนข้างที่จะ ลึกลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นการแบบมาขี่ดูปะการังด้วยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเห็นไหมพี่ไมเคิลแกส่งข้อความมาแล้วนะ <laughs> แบบเหมือนเป็นการว่ามึงทิ้งกูอะไรแบบเนี้ย โอ้มันต้องทิ้งอ่ะพี่ไมเคิลผมนึกว่ามันจะขึ้นได้2คนนะที่แท้มันนั่งได้คนเดียวฮะพาพี่แกมาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยไม่ได้เลยเห็นไหมโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ลงมาในระดับที่ค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมกำลังกดแบบให้มันดิ่งลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ในนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดูยากหน่อยนะ ผมจะลงไปจนกว่าแบบ จะไม่เห็นแสงแดดแล้วอ่ะผมบอกเลยผมจะลงไปเรื่อยๆเลย แต่ไม่รู้นะว่าข้างล่างนี้อาจจะมีสัตว์ประหลาดอะไรที่แบบน่าขนลุกขนลุกก็เป็นได้นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยนี่ไงมันเข้าไปในมุมบุคคลที่หนึ่งได้นี่หว่า เอ้ยเอาเรื่องอยู่ว่ะมันนั่งได้คนเดียวจริงๆนะท่านผู้ชมดูดิ ข้างในมันก็ สามารถนั่งได้คนเดียวอ่ะเข็มไมค์ขึ้นไหมไม่เข็มไมค์ขึ้นด้วยแฮะ โอเคตอนนี้ผมลงมาก็น่าจะลึกแล้วละมั้งเนี่ยผมว่า ผมว่าเนี่ยฟุตใช่ไหมนั่นตอนนี้เราลงมา400ฟุตแล้วใช่ไหมหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ เราลงมา เท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่ะมันดูยังไงวะ <laughs> แต่ที่รู้ๆอ่ะคือเราลงมาค่อนน่าจะลึกแล้วนะท่านผู้ชมดูดิ น่าจะลึกมากอ่ะบอกอุ้ยดูดิมันเหมือนมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเฮ้ยท่านผู้ชม มันเริ่มจะมืดแล้วว่ะ เดี๋ยวไอ้เหี้ย เดี๋ยว ไอ้ที่แบบโคตรเงียบอะ แบบ มันได้ยินเสียงเป็น ไอเนี่ย คือมันเงียบมากนะผู้ชม ผมไม่แน่ใจนะว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงเกมหรือเปล่า ผมก็ได้ไปปรับเสียงในเกมให้มันดังขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะเนี่ยเหมือนมันเป็นคำเตือนหรือเปล่าว่าเราลงมาค่อนข้างที่นี่ไงมันเป็นคำเตือนจริงๆด้วยท่านผู้ชมว่ามันลึกมากแล้วอันตรายแบบเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเครื่องเอ้ยใช่กระจกนี่กระจกจะแตกใช่ไหมนี่ไงนี่ไงเฮ้ยกระจกจะแตก <laughs> งั้นผมยังลงไปต่อฮะท่านผู้ชมจังหวะนี้เอื้อ ว้าว อย่างนี้นี่เองเหรอมาฮะท่านผู้ชมครั้งนี้เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมดอมตะเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะมาลองดูว่า เราจะยังสามารถแบบจะตายหรือเปล่านะอะไรแบบเนี้ยตอนแรกผมไม่ได้ปรับเป็นโหมดอมตะนะผมปรับเป็นอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยใจเย็นพี่เชเวอร์ <laughs> เฮ้ยตอนแรกผมไม่ได้ปรับเป็นโหมดอมตะนะผมปรับเป็น ที่มันสามารถตายได้อะเดี๋ยวเราจะมาลองดูถ้าเราเป็นอมตะเนี่ย แล้วเราจะตายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูเรือดำน้ำทีไรเนี่ยผมนึกถึงลุงข้างบ้านผมเลยฮะ แกมีเรือดำน้ำไงผมก็เลยแบบคิดถึงแกไปนิดนึง <laughs> มาเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงที่มันแบบค่อนข้างที่จะลึกแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปไปในช่วงนั้นเลยละกันโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันฮะ ว่าแต่ผมมาตรงไหนวะเนี่ยทำไมโขดหินมันเยอะจังวะเนี่ย ดูดิหินมันโคตรใหญ่เลยฮะท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมันเป็นเอาง่ายๆคือมันเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆด้วยท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดมันลงไปลึกๆแล้วอ่ะ กระจกมันอาจจะแตกมันไม่อาจมันแตกจริงๆด้วยแล้วก็ตายฮะ แต่ว่าครั้งนี้ผมได้รู้แล้วแหละว่ากระจกมันจะแตกแต่ว่าถ้าเกิดเราปรับเป็นอมตะเนี่ยเราจะตายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูเพราะว่า ใน Gta v อ่ะคือโหมดอมตะเนี่ยให้โดนอะไรมันก็ไม่ตายนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะมาอุ้ยเดี๋ยวมันลงมาในโซนมืดแล้วท่านผู้ชม แป๊บนึงแต่มันยังไม่เตือนนะว่ามันอันตราย แต่ว่าตอนนี้แสงแดดเริ่มมองไม่เห็นแล้วท่านผู้ชมมันเริ่มแบบ ยังไงมันเตือนแล้วมันเตือนแล้ว เดี๋ยวเราจะลองลงไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมนะ จนกว่ากระจกจะร้าวจนกว่ากระจกจะแตกนะครับผู้ชม เราจะมาลองดู ดูดิถ้าเกิดเราเงียบอะคือแบบ มันหว่าเว้งไปหมดเลยรอบๆตัวเราแล้วก็แบบโคตรมืดอะ ดูดิถ้าเราปิดไฟเนี่ยโอ้โหไอชิบหาย กูนึกว่าแบบกูตกลงจากเดี๋ยว เหมือนได้ยินเสียงกระจกนี่ไงนี่ไงกระจกจะแตกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยกระจกจะแตกแล้ว นี่กระจกจะแตกแล้วเราลงไปเรื่อยเลยฮะลงไปต่อไปเลยจะตายหรือเปล่าเราจะมาลองดูพร้อมๆกันนะ ตายหรือเปล่า ตายหรือเปล่าในหมวดอมตะนี้ ตายไหม เฮ้ย ไม่ตายฮะท่านผู้ชม ไม่ตายแต่ว่า <laughs> เครื่องพังเดี๋ยวแป๊บนึงถ้าเกิดเราจะซ่อมได้ป่าวะเดี๋ยว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปต่อฮะเฮ้ยนี่ไงมันไปต่อได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ย เครื่องคว่ำเครื่องคว่ำเครื่องคว่ำเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ตีลังกาแล้วล่าสุดท่านผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวเรือดำน้ำกูตีลังกาแล้วแป๊บนึง ขึ้นมาดีๆเฮ้ยมันไปต่อได้ท่านผู้ชมถ้าเกิดเราซ่อมเครื่องนะแต่ว่าเราไม่ตายฮะเฮ้ยเราไม่ตายว่ะปาฏิหาริย์ เดี๋ยว เฮ้ยจะไปตายได้ไงเนี่ยเอามาตาขนาดนี้ละ วีเทเวอร์แม่งกูเอาสุดว่ะ เนี่ยผมกำลังลงไปเรื่อยๆแต่ทำไมมัน เหมือนมันขึ้นเลยอะ เดี๋ยวนะ เนี่ยผมกด control แล้วนะ แต่อ๋อตีลังกาอีกแล้ว โอ้ชิบหายละตีลังกาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงน้อง มึงตีลังกาอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย ไม่เลี้ยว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 กูจะดิ่งลงไปน้องกูจะดิ่งลงไป โอเคช่างมันฮะเดี๋ยวเราจะออกมาจากเรือเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะเฮ้ยเอ้ามันสุดอันนี้เหรอหรือว่าเราลงไปลึกไม่ได้เหรอหรือท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเอ้าทำไมผมแล้วผมมาโผล่ตรงไหนเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนที่เราลงมาฮะผมขี่มาอยู่ช่วงแถวๆนี้แหละถ้าขี่ตรงมาก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แต่ว่ามันมาโผล่อยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยไอชิบหาย <laughs> เฮ้ย สรุปนะครับผมว่ามัน ตายนะครับแต่ไม่ใช่เอาใหม่ <laughs> ถ้าเราไม่ได้ปรับเป็นโหมดอมตะเนี่ยถ้าเกิดเราลงไปในที่ลึกๆถึงแม้จะเป็นเรือดำน้ำกระจกจะแตกนะท่านผู้ชมจะแตกแล้วเราก็จะตายนะอันนี้ถือว่าแบบสมจริงอยู่ฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราปรับอมตะเราจะไม่ตายนะ ต่อให้ลงลึกแค่ไหนก็ไม่ตายแต่ว่าเรือดำน้ำจะพังเฉยๆฮะเหมือนเรือดำน้ำมันระเบิดอะท่านผู้ชมเข้าใจไหมประมาณนั่นแหละแต่ว่าเราจะไม่ตายนะฮะแต่สามารถซ่อมเรือดำน้ำได้แต่ว่าเรือดำน้ำแม่งไอ้เหี้ยตีลังกา3ตลบ4ตลบอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราลงไปแบบลึกแบบลึกมากแล้วถ้าเราออกมาจากเรือดำน้ำ ออกมาปุ๊บเราจะ ทะลุมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย <laughs> แล้วก็แต่บ้านกูอยู่ไหนยังไม่รู้เลยตอนนี้เนี่ยไอ้ชิบหายเอ้ย ก็ถือว่า ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รู้แล้วนะครับว่าการที่เราใช้เรือดำน้ำไปดำน้ำลงในที่ที่ลึกๆที่สุดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็ถือว่าแก้ไขข้อสงสัยของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะผมก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้หรือว่าอยากให้ผมทดลองอะไรไขข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Gta v นะครับผมก็คอมเมนต์บอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทยอยไล่ทำให้นะครับผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้เนาะสวัสดีครับผม